ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะอ่าเสริมวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะอ่าเขาบอกว่านะคะ เลือกคำแม่กงแล้วเติมประโยคให้ถูกต้องนะคะอ่า เขาจะให้มาทั้งหมดแปดข้อนะลูกนะอ่าแล้วก็ให้ลูกเนี่ยเลือกคำ อ่าที่เขากำหนดมาให้เนี่ยด้านบนเนี่ยนำมาเติมลงในช่องว่างนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ และก็สมบูรณ์นะลูกนะอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึก เดี๋ยวมาทบทวนอ่านคำที่สะกดด้วยแม่กงกันก่อนนะคะ ตออะตะกอเอียงงอเกียง ตะเกียง ยออุงอยุง ลออายอลาย ยุงลาย ตออำตำ ลออึงอลึง ตำลึง อโองอโองไม่เอกโอ่ง นออำนำไม่โทน้ำ โอ่งน้ำ ฟออะกอฟัก ทอองอทอง ฟักทอง ขอเองอแข็งไม่เอกแข่ง ขออะนอขัน แข่งขัน กออางอกาง กอเองอเกง กางเกง สอเอียงอเสียง นี่คือคำที่สะกดด้วยแม่กงนะคะอ่ามันจะลงท้ายเห็นไหมลูก งองูหมดเลยเพราะงูงองูเนี่ยเป็นตัวสะกดนะคะอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกเนี่ย เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะ ทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างก่อนทักสามข้อนะคะเอาลูกดูนะคะ เอาเขาบอกว่านะคะ เลือกคำแม่กงแล้วเติมประโยคให้ ถูกต้องนะคะเอาเขาจะให้คำมาด้านบนเนี่ยในวงกลมเนี่ยเห็นไหมคะคำว่าอะไรเอ่ย อ่าคำว่าคำที่หนึ่งคำว่าสอเอียงงอเสียง ตออะตะกอเอียงงอเกียง ตะเกียง กออางอกาง กอเองอเกง กางเกงอ่ะขอให้นะคำเหล่านี้ นำมาเติมลงไปในช่องว่างนะคะ หลังประโยคนะคะ ให้ถูกต้องและก็สมบูรณ์อ่ะประโยคที่หนึ่งลูกดู นนออะกอนักลอเอียนอเรียนตออะตะกอโอนอโกนจุดจุดจุดดออะงอดัง นักเรียนตะโกน ดังอ่ะตะโกนอะไรเอ่ย เสียงใช่ไหมลูกอ่ะคำว่าเสียงอยู่ไหนเอ่ยอ่ะลูกก็ขีดคำว่าเสียงแล้วนำมาเติมเลย นักเรียนตะโกน เสียงดังอ่าสอเอียงอเสียง อ่าประโยคที่หนึ่งสมบูรณ์แล้วอ่านักเรียนตะโกนเสียง ดังอ่าต่อไป ประโยคที่สอง อ่ามอเอเมไม่เอกแม่จออุดอจุด จุดจุดจุดตอนอตอนฟอไอไฟฟออาฟาไม่โทฟ้าดออะบอดับ แม่จุด จุดจุดจุดตอนไฟฟ้าดับอ่าจุดอะไรลูกจุดตะเกียงใช่ไหมคะอ่าแม่จุดตะเกียงตอนไฟฟ้าดับอ่าตะเกียงอยู่ไหนเอ่ยขีดเลยนำมาเติมเลยค่ะ อ่าขีดคำว่าตะเกียงแล้วก็นำมาเติมลงไปนะคะ ในหลังประโยคที่สองแม่จุด ตะเกียง ตอนไฟฟ้า ดับค่ะ แม่จุดตะเกียงตอนไฟฟ้าดับอ่ะประโยคที่สาม นอองอนองไม่โทน้องกองอกองไม่โทก้องสอไอใส่ไม่เอกใส่จุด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 สออีสีฟออาฟ้าไม่โทฟ้า น้องก้องใส่ จุดจุดจุดสีฟ้าใส่อะไรเอ่ยกางเกงอ่ะคำสุดท้ายกางเกงอ่ะ น้องลูกก็ขีดเลยคำว่ากางเกงแล้วก็นำมาใส่ อ่าน้องก้องใส่กางเกง สีฟ้า อ่า น้องก้องใส่กางเกงสีฟ้านะคะอ่าเนี่ย คุณครูทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกนะคะ อ่า ลูกก็ดูนะคะก็จะให้เป็น มาทั้งหมดแปดข้ออ่ะ เขาให้คำมานะคะลูกก็ดูคำนะคะคำว่าอะไรเอ่ยแข่งขันตะเกียงตำลึง ฟักทอง เสียงยุงลายกางเกงโอ่งน้ำ ก็นำคำเหล่านี้มาเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวลูกทำให้ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์เมื่อเสร็จแล้วลูกก็ต้องเป็นไงลูกต้องทบทวนดูก่อนนะคะว่าถูกต้องตรงกันไหมสมบูรณ์ไหมนะคะพร้อมกับฝึกเขียน ชื่อและชั้นด้วยนะคะ